เช้านี้แดดอ่อนๆ อากาศไม่ร้อนนะคะ ก็เลยเข้าสวนมาตัดกล้วยค่ะ ตัดกล้วยเสร็จแล้วเราก็จัดต้นกล้วยไปเลย ให้เขามีความเรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่รกเนาะ จัดทำอย่างไรป้าก็จะมาทำกรอบแบบนี้แหละค่ะ หมักปุ๋ยค่ะ หมักปุ๋ยใบไม้นะคะ ค่ะ เราจะได้ประโยชน์จากการที่เราหมักใบไม้ที่เราเก็บไว้นี่แหละค่ะ เก็บไว้ทุกวันทุกวันก็จะได้เยอะ หรือว่าเด็กๆเอามาให้ด้วยป้าก็จะได้หลายถุงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วในใบป้าก็จะไว้ตรงกลางข้างล่างๆนะคะ แต่ส่วนบนป้าก็จะเอาตรงนี้แหละค่ะไปเททับลงไปเลย พอป้าเทเสร็จปุ๊บเดี๋ยวป้าก็ก็ขาดเลยค่ะเดี๋ยวป้าก็จะไปหาขี้วัวนะคะ ถุงใช้หลายรอบก็จะขาด <laughs> เพราะเราต้องใช้ให้คุ้มนะคะ ต้องใช้ให้คุ้มเลยเพราะว่า เก็บเสร็จแล้วเราก็เก็บไปไว้ใส่ใบไม้อีกไปใส่อีกใส่อีกนะคะเขาก็เลยมีการขาดเป็นอาการของเราที่ใช้งานเขาเยอะนั่นเองนะคะ ขาดแล้วก็ก็เปลี่ยนใหม่ได้ไม่แปลกนะคะมันขาดกันได้เนาะอืมอืมเก็บไว้หลายวันก็จะเป็นอากาศชื้นๆแบบนี้ค่ะ ชื้นนี่เห็นไหมคะพอชื้นแล้วเขาก็จะมีการย่อยนะเห็นไหมคะถึงแม้ไม่มีขี้วัวเขาจะทำการย่อยตัวเขาเองได้ แต่ถ้ามีขี้วัวเขาจะช่วยย่อยค่ะ เพราะขี้วัวจะมีจุลินทรีย์นะคะ ถ้าเราเก็บไว้นานก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใบไม้ชื้นแบบนี้ก็ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ปุ๋ยจากใบไม้อะค่ะ ปุ๋ยดินค่ะ ปุ๋ยดินดีอืมเก็บไว้นานอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอ้นี่เลยเราก็จะมาจัดแบบนี้นะคะทำแบบนี้เลย ขยายขยายค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะไปเอาขี้วัวมาทับนะคะ มาทับบนนี้ แล้วก็รดน้ำเนาะอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปใส่อีกก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน ทำให้มี เอ่อ มีสติ มีสมาธิในการทำ เราก็จะสนุกในการลงมือทำนะคะนะคะทำง่ายๆขอแค่ว่าเราคิดว่า เออ ตอนเช้านี้เราจะทำอะไรก่อน อ๋อ ตัดกล้วยก่อนดีกว่า ตัดกล้วยเสร็จแล้วแบบนี้ เอากล้วยตั้งไว้ก่อน จัดการใบกล้วยก่อนเลย ตัดใบลงไปข้างล่าง ด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาต้นกล้วยมากั้นขอบแบบนี้ เสร็จแล้วใบไม้ ก็เอามาเทแบบนี้นะคะ ก็จะกลบกลบข้างล่างไปเลย กลบใบสดไปเลย กบไปกบไปเลยแบบนี้นะคะ กบไปกบไปแบบนี้เสร็จแล้วก็ กบหญ้าสดลงไปด้วยเห็นไหมคะหญ้าสดก็จะมีการ ไม่มีอากาศหายใจหญ้าก็ เราก็ไม่ต้องดายไม่ต้องถอนด้วยค่ะถ้าใครถอนแล้วเอาหญ้ามากบนะคะเหนื่อยข้ามขั้นตอนไปเลยค่ะเอาหญ้ามากบเลยค่ะ เอาหญ้ามากบแบบนี้ ข้ามขั้นตอนการดายลงไปเลยนะคะ เราก็จะประหยัดเวลาดายหญ้า หญ้าไม่มีอากาศหายใจยังไงหญ้าก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องไปดายให้เหนื่อยแล้วก็มากั้นนะคะ กั้นทับไปเลยค่ะแล้วก็เทเอาใบไม้แห้งมาเทกบทับไปเลย เชื่อป้าเพราะว่าป้าทำมาแล้วได้ประโยชน์จริง ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ ทำตรงที่รกๆนี่แบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวป้าจะจัดการให้ดูว่าวิธีการไม่ต้องไดหญ้าทำแบบไหนไม่ตัดด้วยป้าก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีความรกมีแต่ประโยชน์ค่ะเพราะว่าหญ้ายิ่งยาวยิ่งดีเราก็จะกบหญ้าก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้แน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ